ก็ ขอบคุณแหละครับ ยังคงขอบคุณเซ็นทรัลอย่างต่อเนื่องเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีไปเปิดเซ็นทรัลที่ โหผมไปหลายที่เลยอ่ะ
นี่เนาะ
แล้วปีนี้แบบเปิดปีมาก็ได้มาบางรักแล้ววันนี้เป็นวันดีด้วยของบางรัก
อ่าฮะ
เชื่อว่าที่สำนักงานเขตใช่เขาเรียกกันปะ
ใช่ใช่
น่าจะคึกคักก็ถือเป็นวันดีๆครับต้อนรับก่อนตรุษจีนได้เลย
อ่าฮะแล้ว
เมื่อกี้ได้เดินดูแล้วเป็นไงบ้างคะต่อ
คือจริงๆอะผมเคยมาตอนเด็กๆตอนที่ยังไม่เป็นเซ็นทรัลเลย คือผมว่ามันยังคงความ คลาสสิกบางอย่าง อย่างเช่นจุดร้านที่ทุกคนจำได้ มันก็จะยังคงอยู่ แต่มันไม่ใช่ร้านเดิมอ่ะ หมายถึงว่ามัน ใหม่ขึ้นดีขึ้นครับ แล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่เซ็นทรัลพูดจริงๆ ผมว่าคำนี้ได้เลยคือมันเป็นแลนด์มาร์คใหม่ในบางรักมันได้เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อกี้เราได้ลองเดิน ทุกชั้นเลยแผนกไหน
ชอบแผนกไหนชอบแผนกไหน
จริงชอบแผนกเด็ก
อะไรนะ
ชอบแผนกเด็ก
แผนกเด็ก
ชอบโซนไหนโซนไหน
คิดโซน
คิด
พี่โตน
พูดจริงเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
ว่าเราชอบเล่นของเล่น
เดิน คือหมายถึงว่าตอนนี้บ้านผมมีหลานไง
อ่า
ที่เป็นลูกพี่ชายแล้วผมก็จะแบบรู้สึกว่า อย่างเช่นเสื้อผ้าเด็กอย่างเงี้ย กว่าผมจะรู้ไซส์ไอ้พวกแบบ70 75อะไรเงี้ยกว่าจะดูเป็นอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันเหมือนของเล่นดีอะมันแบบของน่ารักก็จะชอบดูแล้วก็ผมว่าที่น่าสนใจกว่าก็คือในแต่ละชั้นของที่เนี่ยครับมันจะมี
เออ
ทั้งโปรโมชั่นและมีกิจกรรมบางอย่างที่แค่คุณเข้ามาช็อปที่นี่คุณก็จะได้ร่วมสนุกแบบ มีแบบ วาดพระวาดพัด มีทำสร้อยเป็นแบบสร้อยนำโชคมีแกะสลักแบบเยอะแยะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างแผนกกางเกงยีนอ่ะเราเป็นนักสะสมเกงยีนเราได้ขึ้นไปดูบ้างไหม
เอ้ย
ไม่งั้นพี่ถามตรงเลยเรา ตอนนี้มันมี150ตัวที่บ้านเราอ่ะเรายังซื้อเพิ่มไหมหรือว่าเราหยุดแล้ว
ซื้อ
ซื้ออยู่
ล่าสุดก็มีตัวใหม่มาแบบยังไม่ได้แกะป้ายอยู่
ที่บ้านว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น150ตัวเรา
แม่ผมไม่คุยด้วยเลยครับ
อ่า
เรื่องนี้
อ่า
จริงๆอันนี้คือเป็นแบบวงเล็บว่าโกรธนิดๆแต่พยายามข่มไว้อยู่
เขามี อ่า อ่า ตอมเขามีถามไหมว่าซื้อมาทำไมเขามีถามบ้างไหม
เขาถามช่วงแรกๆครับ
อ่า
จนตอนนี้คือ
ไม่อยากแล้ว
คือเคยเป็นไหมเวลาที่สุดท้ายพ่อแม่เขาเลือกที่ว่าอ่ะ อยากทำอะไรทำ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมดูแลดีหมด
แล้ว อ่า
กางเกงยีนผม ไม่มีฝุ่นแถมผมให้ พี่เตและพี่เฟยเช็คแล้วผมไร้กลิ่นนะ
อ่า
ถึงผมจะแบบดูแลมันอย่าง ดุจน้องชายคนหนึ่ง
แล้วเราดูแลยังไงอ่ะ
จริงๆมันก็แค่ว่าผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหงื่อแหละครับ
อ๋ออ๋อใช่ดิ
มันก็เลยไม่ค่อยสะสมอะไรเท่าไหร่
ฮัลโหลครับอยู่ตรงหน้าสตาร์บัค
อย่างราวนี่เต็มหรือยังคะ
อืม
ฮะ
ราวนี่ต้องซื้อมาเรื่อยๆไหมเต็มหรือยังหรือต้องถอยใหม่เรื่อยๆกับ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆจริงๆอันที่เคยทำพิเศษไว้ที่ห้องอ่ะมัน
การแขวน
พิเศษจริงๆ ไม่เป็นไรพี่ต่อไม่เป็นไร
อ๋อมันคือติดใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ อ่าโอเค
อ่ะ
ก็อันที่ผมเคยทำไว้อะฮะจริงๆตอนนี้มันกำลังจะหัก คือน้ำหนักมันเยอะเกิน ก็อาจจะ คาดการณ์ผิดนิดหน่อยครับ
คือเรานอนอยู่กับมันเลยเหรอ150ตัวหรือว่า
ผมจับมันทุกคืนอะแบบเพราะว่ามันจะแบบเป็นมันจะเป็นทาง work in closet ใช่ป่ะครับ
อ่า
กำแพงฝั่งหนึ่งคือยีนทั้งหมด
อ่า
ใช่
และดมทุกตัวก็คือไม่มีกลิ่นเลย
หอมสดชื่น
อ่า ต่อรู้สึกว่ามันเกิน
ทำไมทุกคนทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
คนปกติหมายถึงว่ามันมีจำนวนเกินคนปกติตอนไหนที่รู้สึกว่า บางคนก็มี20ตัวก็ว่าเยอะแล้วนะเรา
ผมว่ามันไม่ปกติกับการที่ จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของคนชอบยีน
เออ
แต่มันอาจจะดูไม่ปกติของการที่แบบสมมติว่าเรามียีนผ้าดิบประมาณแบบ 70ตัว
อ่า อ่า
คนจะบอกว่าเหมือนกันแต่จริงๆเรารู้สึกว่าไม่มันคนละน้ำเงิน ทั้งที่มันเป็นน้ำเงินเข้มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แตกต่างทุกตัวใช่ไหมต่อ
ทาง
ที่ยืนสัมภาษณ์กันครับ
อุ้ยผมกับพี่โอนี่คุยรู้เรื่องเลยเรื่องนี้รู้เรื่องเลยใช่
แล้วเราก็ยังตั้งเป้าไหมว่าจะเอาสัก200ตัวหรือว่า
ไม่เป้าผมมันคือการที่ผมเห็นกางเกงสักตัวถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือของของเรา
อ่า
มันก็จะได้ก้าวเข้าสู่ครอบครัวเรา
อ่ะตอนที่ไปเจอเฟยกับ พี่ออฟใช่ไหม
พี่เตครับ
เออเขาเป็นยังไงบ้างเพราะเขาก็มีเหมือนกัน
ก็คุยกับเขาจนเขาบอกว่าเอ้ยถ้าจะไปซื้ออะไรแบบเนี้ย เรียกต่อเหอะ
อ่า
<laughs> ใช่
แล้วได้คุยกับการอรรถพันธ์ไหมเพราะว่าเขามีกางเกงยีนที่ limited
จริงๆการรู้ก่อนใครเลยหมายถึงว่าแบบผมมีเยอะมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แล้วรู้ไหมว่ากางเกงยีนของการมีตัวหนึ่งที่ราคาเป็นแสน
ผมก็มี
แพงสุดเท่าไหร่ของเรา
บอกไม่ได้เดี๋ยวคนเขาหาว่าโชว์
ไม่ต้องแพงสุดแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเทียบกับการอรรถพันธ์แล้วของเรากับของกัน
ผมว่ามันคนละแบบหมายถึงว่าของผมมันคือผมมองว่ายีนคือยีนไม่ว่าจะเป็น luxury หรือไม่ luxury ผมมองว่ามันคือยีนแต่แบบ มันแล้วแต่มุมมองอะแฟชั่นพูดยาก
เออ
แต่ว่าเอาเป็นว่า ผมรักของที่ผมซื้อแล้วกัน
หรือว่ากลัวพูดไปแล้วแม่จะรู้ดูอยู่
คือ ครับ
ก็คือดูแลมันอย่างดีหมดเลย
ดีผมพูดจริงหมายถึงว่า แม่บ้านที่ว่าทำทุกอย่างในบ้านยังแตะยีนผมไม่ได้เลย ไม่ให้ใครยุ่ง
แต่ใส่ครบใช่ไหมครับ
ครบ
อ่า
ต้องวันละตัวไหมคะจันทร์ถึงศุกร์วันละตัวไหม
ก็คือซื้อมาแล้วได้
แล้วแต่ช่วงครับบางตัวถ้าเห่อหน่อยก็อาจจะแบบวันแบบตัวละอาทิตย์ แล้วก็สลับอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะ มีของใหม่ก็คือเป็นราวพักยีน เพื่อกันความสับสน คือสมมติว่าผมใส่แล้วน้องจะไปอยู่ในราวพักก่อนเมื่อหมดอาทิตย์ถึงจะรีขึ้นใหม่ใช่
ก็คือใส่แล้ว แล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่พอครบแล้วก็ค่อยสลับมาอีกที
ใช่ ใช่
คือต่อเห็นแล้วคือซื้อเรื่อยๆเลย ใจมันรัก
คนมันชอบอ่ะผมก็พูดยากผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมผมถึง ซื้อ ครับ
มันจะมีตัวไหนแบบที่เราตามหาอยู่ไหมคะที่แบบเรายังไม่ได้มาครอบครอง
มีแต่เราพูดชื่อแบรนด์เขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าวันหนึ่งเราร่วมงานกันผมจะพูดให้กระฉ่อนเลยครับ
ว้า
คือผมแค่มองว่าเอาตรงๆถ้าเป็นในฐานะเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะครับ ผมว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางของเสื้อผ้าที่แบบว่าเราจะทำให้มันทางการก็ได้หรือไม่ทางการก็ได้ ใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ cover เยอะ
นอกจากข้างยีแล้วข้างหลานด้วย
เออ
ความข้างหลานมันแค่ไหนพี่ต่อ
ก็งานเลโก้ที่เราเจอกันผมก็ไปเอาเลโก้ให้หลานนั่นแหละ
อ๋อที่เขาให้คือไปให้หลานหมดเลย
ใช่ส่วนใหญ่ครับ
เป็นไงบ้างความข้างหลัง
ก็ปกติจริงๆหมายถึงว่า มีช่วงปีนี้ที่แบบว่าพอได้พักกองอะครับก็จะอยู่กับเขาเยอะหน่อยเพราะว่า ปีที่แล้ว11เดือนที่ออกกองคือออกจนเขาไม่สนิทกับผมอะ
อืม
ออกจนเขารู้สึกว่าแบบวันหนึ่งผมนั่งอยู่ห้องพระ
ลืมหน้า
แล้วอยู่ๆก็เดินเข้ามา แล้วก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าหายไปไหนมา
ข้างกว่าเดิม
แล้วผมก็เอ้า
เอาเราคิดว่าเป็นหลานเราหรือเปล่าหรือว่า
จะทำ ไม่มันคือไม่
หลาน
หลาน
ไม่เขา
นึกว่าลีลาไทยรัฐชอ่บ
มันคือช วงที่ขึ้นไปถ่ายการุณยฆาตเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะถามแบบว่าหายไปไหนมาอะไรเงี้ยใช่
เราก็เลยต้องชดเชยใช่ไหมเวลาที่หายไป
เขามีแต่หมายถึงว่าบ้านเราครอบครัวใหญ่เรามีหลายคนช่วยดูแลอยู่
อ้าวแต่ตอนอยู่บ้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
คือ หลานจะเป็นจุดทำให้คนมาอยู่ด้วยกันแล้วกัน
เป็นจุดศูนย์กลางแต่อยู่ในบ้านเดียวกันแบบเพราะว่าต่อก็ยังอยู่บ้าน
ใช่ จริงๆแล้วพี่ชายผมเขาก็มีบ้านของตัวเองครับแต่ว่า
แยก อืม
คือบ้านผมจะไปแบบโรงเรียนของหลาน
ไกล
ง่ายกว่า
อืม
แล้วเราก็มีคนรถเอาไปส่งหลานให้ได้อะไร
อ่า แล้วพอหลานทักมาอย่างนี้เราตกใจไหมอยู่ดีก็ลืมหน้าอาต่อ
วันที่ทักก็ตกใจเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยคือเรายังไม่ลืมคนเลยแต่เราลืมคิดไปว่าเขาเป็นเด็ก
อืม
เพราะอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยนานจังแต่จริงๆมันอาจจะแบบ2 เดือนไม่เกินอะไร
อืม
ครับ
เราสามารถทำกิจกรรมกับเด็กได้ไหมเต้น TikTok เต้นอะไรที่เขาชวนเต้น
หลานผมชอบทำขนม
อ่า
ขนมจากใบไม้
เป็นจะไปไหม
อืม
เราต้องชิมไหม
เหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะ
อืม
ตัดจนต้นไม้จะไม่เหลืออยู่แล้วที่บ้าน
อืม
ตัดจังเลยตัดทุกวัน
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราเลี้ยงเขายังไงหมายถึง
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงด้วยลำแข้ง พูดเล่น ไม่ส่วนใหญ่จะพยายามคุย
อ่า
กับเขาเป็นเหตุเป็นผลอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนผมว่าอายุเขากำลังเข้าสู่จุดแบบเขาเรียกอะไรวัยต่อต้านเหรอ คือหมายถึงว่าสมมต
มันมีความคิดเป็นของตัวเอิง
ว่าถ้าเราพูดว่าอันนี้ดีอ่ะเขารู้แล้วนะว่าดีแต่เขาจะขอบอกนิดนึงว่าไม่ดี
อืมอืม
แต่จริงๆรู้แล้วเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้เขากี่ขวบ
4กำลังจะ5แถวๆครับ
spoil มา
กำลังวัยมัน
เรา spoil มา
ผมเป็นคนใจร้ายในบ้านทุกคนมอบหน้าที่นี้ให้
ทำไมอ่ะพี่ต้องเป็น
เพราะทุกคนอยากเป็นนางฟ้าของเขา
อ่า
แล้วผมเป็นคนที่ไม่อยู่บ้านเยอะสุดเพราะเราทำงานทุกคนก็จะแบบเนี่ยนะ
อ๋อแต่ว่า อ่า
ผมห้าม
อ่า
ทั้งที่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยใช่
อ่ะแล้วพอใจร้ายนี้เขาไม่กลัวเราหรือว่าเขาไม่อยากเข้าหาเรามา
ไม่เพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าเวลามีจะคุยอะไรกับเขาเราจะคุยจนรู้เรื่องเราจะไม่ปล่อยให้เขาหนี
อ่า
ใช่
จริงๆเขาต่อต้านเฉพาะต่อหรือเขาต่อต้าน
อุ้ยเห็นไหม
แรงมาก
ก็เผื่อ
ผมเพิ่งพูดว่ามันเป็นช่วงวัยพี่อย่าพูดว่ามันเป็นบุคคลสิ
มันกลัวไหมหรือว่าเหมือนอยู่คนละฝั่งอ่ะเพราะคนอื่นเขาอยู่ฝั่งเดียวกันหมด
ไม่ ไม่คือผมว่ามันก็แล้วแต่อารมณ์เด็กแหละครับเพราะว่า เบสผมอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราชอบเด็กเอาจริงๆ
อ่า
คือสุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงเป็นแบบ เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักในสายตาเราแล้วแม่เราก็จะพูดเสมอแบบสมมติว่าเขาทำอะไรที่เราแบบ ฮะ แม่ก็จะพูดเลยว่าเนี่ยตอนเด็กเหมือนกันเด๊ะ
จริงเหรอ
ใช่ก๊อปปี้กันออกมาเลย
แล้วเรามีต่อต้านแม่บ้างไหมเหมือนที่หลานต่อต้านเรา
จำไม่ได้ไงแม่จะคอย recall ให้ว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในกิจกรรมไหนที่ทำกับหลานแล้วรู้สึกแบบว่า มันไปด้วยกันได้อ่ะ
ต่อเลโก้ ใช่เพราะเขารู้สึกเขาดูเก่งเรื่องนี้ แล้วก็แบบ feel แบบว่าวาดรูปเราไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเลยเป็นเหตุผลที่การที่อยู่ครอบครัวใหญ่ที่ต่อออกไปข้างนอกไปถึงว่าไม่มีคอนโดนู่นนี่มันเลยทำให้ผูกพันกันขนาดนี้ป่ะ
จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องสิ้นเปลืองก็ได้นะฮะที่ไม่อยากมีที่พักหลายที่
เพราะว่าไปออกรายการคุณก็ถามว่าพอนักแสดงทุกคนก็จะมีคอนโดที่เป็น private เป็น safe zone ตัวเองแต่ต่อก็คือบ้านคือ safe zone
คือวันหนึ่งคงมีแหละพี่แต่ว่าผมยังไม่ได้คิดจะมีตอนนี้เพราะผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมยังให้ครอบครัวได้ ไม่ดีเลย
อ่า
ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้ายังอยู่บ้านได้ไม่เยอะพอจะต้องไปอยู่ต้องมีที่อื่นอีกเหรอแบบมันก็จะกลายเป็นแบบไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ที่จะมีนี่หมายถึงเป็น อนาคต
ก็อย่างเช่นวันหนึ่งอะเราพูดจริงๆว่า สมมติว่าพ่อแม่ชอบบอกว่าบ้านที่สร้างให้คือบ้านเราแต่ในมุมเราอะวันหนึ่งถ้าเราอยากมีบ้านเราก็จะสร้างบ้านตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราให้เขาไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ต่อให้เขาพูดว่ามันคือของเราเราก็จะรู้สึกอยู่ดีว่าไม่มันคือของเขา
อ่า
ใช่
ไม่งั้นพี่สมมติก็คือบ้านอนาคตที่เป็นถ้าสมมติถ้าเราต้องมีครอบครัวหรือก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้
ใช่ จริงๆก็มีอ้อนอยู่อ้อนคนอยู่ฮะอยากได้ที่ที่หนึ่งแต่เขาไม่ขาย
อ๋อนี่คือพยายามตื้อ
หลายปีแล้ว
อ่า
ใช่
ไม่งั้นไม่ต้องถามว่าที่ไหนมันพิเศษยังไงทำไมเราถึงต้องอ้อนขนาดนั้นต่อธนภพไปอ้อนเลยนะ
เพราะมันจะทำให้ฝันผมแบบเป็นจริงขึ้นอีกนิดนึง มันเป็นแบบ มันจะสามารถทำให้เกิดบ้านในฝันของผมได้
สเปคมันเป็นยังไงทำไมเราถึง
สเปคก็
รายล้อมด้วยอะไร
อธิบายลำบากช่างมันข้ามข้ามข้าม
เขาทะเลเหรอคะ
ฮะ
เขาทะเล
มุยไม่ใช่ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นพี่เป็นแบบบ้านในเมืองเนี่ยแหละครับ
แล้วมันพิเศษยังไงทำไมต่อธนภพถึง มันต้องที่นี่
เอาเป็นว่ามันพิเศษแล้วกันผมพิเศษคนอื่นไม่พิเศษหรอกแต่ผมพิเศษ
อยู่ใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ มันสะดวกสำหรับผมแต่อาจจะไม่สะดวกสำหรับใครเลย
ยังไงวะ
เออแบบไม่ช่างมันเถอะมันแบบ
เป็นเกาะเหรอ เกาะ
อยู่เป็นพื้นที่ปกติแหละครับ
อ่า
ใช่แค่ชอบเป็นพิเศษ
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วคุณต่อฝากเชิญชวนมาการเซ็นทรัลโฉมใหม่ที่บางรัก
ครับผมก็วันนี้นะฮะฝากด้วยสำหรับทุกคนเลยกับแลนด์มาร์คใหม่ของบางรักบางรักมีเซ็นทรัลแล้วนะครับผมแล้วก็ ฝากด้วยผมว่าเป็นอีกหนึ่งห้างที่ครบครันใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยแล้ววันนี้เขตบางรักทั้งทีก็ยินดีด้วยกับการจดทะเบียนสมรสของทุกท่านครับ
ขอบคุณครับอินเสิร์ตครับ
ขอบคุณมาก
อ้าว
อ่ะก็